ในปี สองพันสิบ มีการค้นพบฟอสซิลปลาทางตะวันตกที่ห่างออกไป สองร้อยห้าสิบ ไมล์ของแม่น้ำไนล์ ซึ่งเป็นทะเลทรายซาฮาราที่แห้งแล้ง โอกาสการค้นพบครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าที่นั่นอาจเคยเป็นทะเลมาก่อน ดังนั้นพวกเขาจึงทำการสำรวจทางธรณีวิทยาของพื้นที่ และมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด พวกเขาพบหลักฐานของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายใต้ผืนทราย และมันก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทะเลเลย เป็นเวลาหลายเดือน การวิจัยยังคงดำเนินต่อไปโดยการใช้อุปกรณ์ จี พี เอส บนพื้นดิน และต่อมา เมื่อทำการรวบรวมข้อมูลภาคพื้นดินทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจพื้นที่จากดาวเทียม ภาพที่ได้มานั้นช่างน่าประหลาดใจ มันกลับกลายเป็นว่ามีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ใต้ทะเลทราย และแอ่งเล็กๆอีกแห่งอยู่ใกล้ๆ ตามริมฝั่งของแอ่งน้ำเหล่านี้ได้มีการพบการตั้งถิ่นของมนุษย์โบราณเมื่อเร็วๆนี้ และในที่สุดนักวิจัยก็พบคำตอบว่าทำไมมนุษย์โบราณถึงเลือกอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น มีทะเลสาบขนาดพอเหมาะที่เต็มไปด้วยน้ำจืดมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร เท่ากับประมาณครึ่งหนึ่งของทะเลสาบมิชิแกน การสำรวจเพิ่มเติมแสดงให้เห็นว่าทะเลสาบก่อตัวขึ้นจากน้ำท่วมที่เกิดจากแม่น้ำไนล์เมื่อ สองแสนห้าหมื่น ปีก่อน น้ำหลากเข้าไปในแผ่นดินที่ทรุดตัวและท่วมขังบริเวณนั้นจนหมด สาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวอาจเป็นเพราะฝน ในเวลานั้นสภาพภูมิอากาศในแอฟริกาเป็นแบบเขตร้อน และน้ำฝนปริมาณมากนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ทะเลสาบยักษ์มอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่รอบๆ ทั้งมนุษย์โบราณและสัตว์ต่างๆ เคยอาศัยอยู่อย่างสงบสุขบริเวณริมฝั่งทะเลสาบ เมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดทะเลสาบก็แห้งเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แต่นั่นเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนทุกอย่างในธรรมชาติ เมื่อน้ำแห้งไปพื้นที่นั้นก็ยังคงไม่เป็นทะเลทรายจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ งานวิจัยอีกชิ้นแสดงให้เห็นว่าเมื่อ หกพัน ปีก่อน สิ่งที่เรารู้ก็คือทะเลทรายซาฮารา เป็นทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่มเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตทุกประเภท แต่ถ้าไม่มีทะเลสาบน้ำจืดอีกต่อไป ทำไมมันถึงยังดำรงอยู่ได้ คำตอบคือระบบแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำไนล์ แม้ว่ามันจะมีบทบาทในการก่อตัวของพื้นดิน ในทางตะวันตกของทะเลทราย นักวิจัยพบหุบเขาใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างสุดถึง สองจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งเริ่มขึ้นบนพื้นดินและลึกลงไปในพื้นมหาสมุทร ขณะที่นักวิจัยค้นหาเบาะแสอย่างต่อเนื่อง ก็พบว่าส่วนอื่นๆของหุบเขาเดียวกันนั้นลึกลงไปในพื้นทวีป ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่ามีแม่น้ำอย่างน้อยหนึ่งสายที่หล่อเลี้ยงพื้นที่แถบซาฮารา และต่อมาได้รับการยืนยันว่าระบบทั้งหมดมีความยาวร่วมกันกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร แม่น้ำอาจกำเนิดขึ้นมาอย่างอิสระในเทือกเขาแอตลาสและฮอกกาทางตะวันตกเฉียงเหนือและซาฮาราส่วนกลาง ตลอดทางลงไปในหุบเขา แม่น้ำเริ่มมีความเร็วและความแรง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดระบบแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นลำดับที่ สิบสอง ของโลก เรียกว่าทามันราเซต การเดินทางของแม่น้ำสิ้นสุดลงที่แคปทิมิริสแคนยอนในดินแดนปัจจุบันของมอริเตเนีย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าระบบแม่น้ำนั้นไม่คงที่ มันอาจจะท่วมขังและแห้งขอดในช่วง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ปีที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นอาจจะนานพอๆกับทะเลสาบโบราณที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามทางน้ำขนาดใหญ่นี้ทำให้ดินแดนแห้งแล้งปัจจุบัน กลายเป็นสวรรค์ที่กำลังเบ่งบาน แม้ว่าร่องรอยของแหล่งน้ำนี้ยังสามารถพบได้ในทะเลทราย โอเอซิสที่มีชื่อเสียงในทะเลทรายซาฮาราได้รับความสมบูรณ์จากแหล่งน้ำซับใต้ดินและลำธารใต้ผืนทราย ยิ่งไปกว่านั้น นานๆครั้งฝนก็ยังคงตกลงบริเวณนั้นทำให้เกิดความชุ่มชื้น ดังนั้นในทุกวันนี้ทะเลทรายซาฮาราก็ไม่ได้แห้งแล้งอย่างที่คุณคิด ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ แม้ว่ามันจะเป็นสถานที่ที่แตกต่างกันมากโดยสิ้นเชิง วาดีอัลฮิตันในอียิปต์เป็นที่รู้จักกันในหมู่นักบรรพชีวินวิทยาสำหรับหลักฐานสำคัญของมหาสมุทรโบราณ ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่แทนที่หาดทรายไร้ที่สิ้นสุด ในบรรดาสิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่ค้นพบก็คือฟอสซิลวาฬขนาดใหญ่ พูดให้ถูกคือบรรพบุรุษของวาฬ พื้นที่นี้ถูกขนานนามว่าเป็นสุสานแห่งวาฬ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่จมอยู่ใต้พื้นทะเลเป็นเวลาหลายล้านปี จนกระทั่งเปลือกโลกยกตัวสูงขึ้นและกลายเป็นแผ่นดิน นอกเหนือจากวาฬแล้ว นักวิจัยยังพบฟันฉลามอยู่ที่นั่นด้วย ซี่ใหญ่เชียว ที่สำคัญกว่านั้น แม้ว่าสุสานแห่งวาฬจะเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าวาฬเคยเป็นสัตว์บกมาก่อน แล้ววิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ทะเล แต่ก็ยังมีฟอสซิลที่แสดงการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาที่เกิดขึ้นกับร่างกายของพวกมัน บรรพบุรุษของวาฬในวันนี้มีสี่ขาและก็ดูแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง โดยมีเพียงกะโหลกที่บอกใบ้ว่าพวกมันจะวิวัฒนาการไปเป็นอะไรในวันข้างหน้า มีคนเคยอาศัยอยู่ในหลายพื้นที่ของซาฮาราในช่วงเวลาที่ต่างกัน เมื่อสภาพอากาศไม่มั่นคง ผ่านมาและผ่านไป แต่ศพของมนุษย์ก็ถูกพบในทะเลทรายที่แบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อประมาณ เก้าพัน ปีก่อน อียิปต์ตอนใต้เป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าที่สร้างวงกลมหิน ซึ่งมีอายุมากกว่าสโตนเฮนจ์อย่างน้อย หนึ่งพัน ปี มันเป็นสิ่งปลูกสร้างยุคหินใหม่ที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางดาราศาสตร์ บางคนก็อ้างว่าก้อนหินนั้นชี้ไปที่กลุ่มดาวนายพราน สิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่น่าสนใจที่มนุษย์สร้างขึ้นในทะเลทรายซาฮาราก็คือ ป้อมปราการที่สร้างขึ้นโดยชาวการาแมนเทสแห่งลิเบีย พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่ของทะเลทรายจาก สองร้อย ปีก่อนคริสตกาลจนถึงประมาณปีคศเจ็ดร้อย แม้ว่าพื้นที่บริเวณนี้จะร้อนและมีทรายมาก แต่ชาวการาแมนเทสก็พบวิธีที่จะนำน้ำมาใช้โดยการขุดคลองใต้ดินเชื่อมต่อกันที่ขยายออกไปเพื่อหล่อเลี้ยงไร่นาของพวกเขา รวมทั้งเป็นแหล่งน้ำดื่มสำหรับเมืองและก็ป้อมปราการต่างๆด้วย อย่างไรก็ตาม ในบางช่วงคลองก็แห้งขอด และผู้คนก็ละทิ้งพื้นที่นั้น ปล่อยให้ทรายพัดทำลายที่อยู่อันสวยงามของพวกเขาไป นอกจากนี้ในพื้นที่ประเทศลิเบียในปัจจุบันมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงมาเมื่อ ยี่สิบเก้า ล้านปีก่อน เนื่องจากมีทรายที่มากเกินไปในทะเลทราย เราจึงยังหาหลุมอุกกาบาตไม่พบ แต่ผลกระทบได้เปลี่ยนหินโดยรอบให้กลายเป็นแก้วสีเขียว มีลักษณะเป็นแผ่นอยู่ที่นั่นจนกระทั่งมนุษย์ผู้เข้ามาตั้งถิ่นฐานมาพบมันหลายล้านปีต่อมา ชาวอียิปต์โบราณดูเหมือนจะชอบแก้วชนิดนี้เป็นพิเศษ เพราะเมื่อทำการค้นพบสุสานของตุตันคามุน นักโบราณคดีพบแผ่นเกราะที่ตกแต่งเป็นรูปด้วง ทำจากแก้วชนิดนี้ เป็นชิ้นที่อยู่ตรงกลาง สมบัติอีกชิ้นหนึ่งก็คือกริชสำหรับงานพิธีที่ทำจากอุกกาบาต ในทางกลับกันหินจากท้องฟ้าอาจตกลงมาเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อน อย่างน้อยก็มีหลุมอุกกาบาตทางตะวันตกเฉียงใต้ของอียิปต์ปรากฏอยู่อย่างชัดเจน เศษของอุกกาบาตนั้นถูกพบในพื้นที่ขนาดใหญ่รอบหลุมอุกกาบาต แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เพียงสิ่งเดียว ทะเลทรายเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเก็บรักษาอุกกาบาตมานานหลายปี เพราะมีแต่ทรายและไม่มีพืชพันธุ์ใดๆเลย ในที่อื่นๆ หลุมอุกกาบาตและอุกกาบาตถูกปกคลุมหรือสึกกร่อนเนื่องจากสภาพอากาศ ในขณะที่ในทะเลทรายไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักเป็นระยะเวลานาน แม้ว่าหินอุกกาบาตส่วนใหญ่จะลุกไหม้ในชั้นบรรยากาศโดยที่ตกลงมาไม่ถึงพื้นโลก แต่หินที่ตกลงมาบนโลกส่วนใหญ่จะตกลงสู่มหาสมุทร ซึ่งมีปริมาณมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงอย่างนั้นอุกกาบาตก็ตกลงสู่ที่อื่นเช่นกัน และพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับการตรวจดูจริงๆแล้วก็คือ ทะเลทรายและพื้นที่รกร้างอันหนาวเหน็บของแอนตาร์กติกา เหตุผลเพราะวัตถุต่างดาวนั้นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในภูมิทัศน์ที่แห้งแล้งหรือมีหิมะปกคลุม เห็นสักดวงไหม เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส